เฮ้ย อะไรอ่ะ มาได้ไงอ่ะ
ฮะ
มาได้ไงอ่ะ
มันคือปลา
แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
นั่นแหละคุณพ่อสงสัยอยู่ ไม่มีคุณพ่อจะไม่รู้ว่าคือปลาอะไรเนาะ ตะกี้ฝนตกใช่ไหมแล้วมันน่าจะขึ้นจากน้ำมาค่ะ
อย่าบอกว่าน้ำตรงนี้นะ
บางทีปลามันมุดอยู่ในดินได้ค่ะจำศีลในดินแล้วตอนนี้มัน
แล้วฟองมันมาจากไหนอ่ะ
น้ำมา อะไรนะ
ฟองมาจากไหนอ่ะ
ฟองมันคือ คาวแล้วคุณพ่อ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอาจจะเป็นเรียกว่าคาวปลาก็ได้ค่ะ
แล้วเราจะพาไปปล่อยไหม
นั่นแหละคุณพ่อจะทำยังไงกับมันดี อ่ะ
โอ้ยอยากให้เหมาเห็น
นั่นแหละอึ๊บ
เดี๋ยวดีระวังนะ
เดี๋ยวโอ้แง่งมันแข็งด้วย แง่งตรงเนี้ยอันนี้คือครีบปลานะรู้ไหม เนี่ย
หนูไปหาถังใช่ไหม อยากให้เหมาเห็นโอ้ยเนาะ
แล้วก็ไปหาถังมาเอาหมาออกไปด้วย อุ้มหมาไปก่อนยกหมาไปก่อน เออ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง GamBoon Studio นี่นะคะ ไม่ หนูมาอยู่หลังบ้านเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไรคะ
อยู่ดีๆก็มีอะไรรู้ไหมคะมาดูค่ะ
ดูอะไรเอ่ย
มีปลาลงมา
ใช
มันอยู่ใต้ดินคุณพ่อบอกนะคะ
่ ใช่มีปลาอยู่คุณพ่อก็เดินสำรวจ บ้านว่าจะน้ำมันขังใช่ไหมคุณพ่อก็เลย จะระบายออกไกลว่าคุณพ่อมาเจอ
ปลา
ปลา ตอนนี้เราจะทำยังไงนะ
ทำยังไงล่ะ
แก้บุญเอา ปลามันก็จะไหลไปเรื่อยๆ ตอนนี้หนูเอา
แต่ดีช่วยขยับ ปลามาแถวแถวโต๊ะมาอยู่น้ำตรงนี้ได้ไหม
หนูเดินไปตักได้ไหม
ไม่ไปตักเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันกลัวหรือเปล่า
ค่อยๆทำค่อยๆทำ เออ ค่อยๆ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปียก
<laughs> ได้ไหมเอาด้านหน้าดีกว่าด้านหน้า
เฮ้ย เริ่มเอียงแล้ว
อึ๊บเดี๋ยวขอช่วย
เริ่มเอียงแล้ว
ไป
เดี๋ยวนี้เราต้องช่วยไว้นะ
ให้หนูเดี๋ยวพ่อกลัวก้างมันปัก ไอ้ครีบมันปักหนูไปเอาอีกคันถังอีกคันมา
อีกคันเหรอ
ใช่ค่ะ สองอันประกบกัน ได้ไหม สงสารเนาะไม่รู้มันน่าจะมุดดินมาค่ะ ได้ละวายมันดินมันดินมันดิน
โอ๊ย
เติบวาย <laughs> แต่ว่ามันเล็กไปนะเอาใหม่
เดี๋ยวก่อนหนูให้อากาศมันเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้พยายามเข้าใช่ไหม
ให้มันพอดีตัวเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ละ จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาเอาขี้เถ้านะขี้เถ้าเอามาโรย ตัวปลามันจะได้ไม่ลื่น อ่ะได้ไหม
ไม่ได้
ลองดูลองดูอ่ะนี่
ช่วยหน่อยได้ไหม
อ่ะอีกดูนะอ่ะมาเลย ตันก้นมัน หัวเข้าท้ายก็ได้ โอเคไปเดี๋ยวเติมน้ำ
หนูไปเติมน้ำก่อนนะหนูไปเปิดน้ำให้ก่อนนะ
ไม่น้ำประปาไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันได้คลอรีนเยอะ หนูตักน้ำนี่ใส่ข้างใน
ตักน้ำที่ใส่เหรอ
ใช่ค่ะ วาย
ไม่
ทุลักทุเลเนาะ อ่ะค่อยๆ
ใส่นิดเดียวพอ
ใส่ให้เต็มเลยก็ได้ ลืม
กระโดดทำไม
มันก็ดิ้นเหมือนตกใจอะค่ะ ปลามันไม่ถูกออกแบบมาให้ตั้งตัวตั้งไง น้ำใสๆได้ไหม
มันใส่ไม่ได้
เอาบ่ออื่นไหมไม่เอาจุอื่นไหม
มีตรงไหน
นั่นไงด้านหน้าไงด้านหน้านั่นไง
ใส่ปะ เออ
มาใส่ก่อน ปลาตัวงอไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันก็รอดอยู่รอดได้
งอนิดนึงจะดิจะพอได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค จะไปใส่ในบ่อปลาคาร์ฟก็ไม่ได้
ใช่ เราจะทำยังไงดีอ่ะ รีบขี่มอไซค์ไปอันนั้นที่ทำงานคุณพ่อเหรอ
เดี๋ยวใส่แค่นี้พอละค่ะ โอเค
รีบขี่มอไซค์ไปอันนั้นทำงานคุณพ่อ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวคุณพ่อเอาไปปล่อยที่ทำงานคุณพ่อนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย
ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับสรุปว่า เป็นปลาหมอไทย มันกระโดดตามน้ำมาเรื่อยๆดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง GamBoon Studio นะครับ